สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon ช่องนุกกี้คาวาอินะฮะ บุกป่าฝ่าดงนะตอนนี้
ตอนนี้ใครนำขบวนอยู่ครับ อ๋อ พี่อ๋อ
ฮะ สาวปานเหรอ
สาวปาน อ้าว สาวปานเหรอ พี่ดอนล่ะ
พี่ดอนยังพักอยู่ ยังไม่มา
พี่ดอนพักอยู่เหรอ
อยู่กับพี่อ๋อ อ๋อ เมื่อกี้เราเดินอ้อมห้วยนี่เหรอ อ๋อ นี่นะครับ เราเดินอ้อมนะฮะ
เรียกห้วยอะไรอะพี่ไอ้สอง
ไออะไรนะโจ้ ชื่ออะไรนะ
ห้วยหวาย
ห้วยหวายครับ ห้วยหวาย
เพราะเราลุยที่มันมีหวายหนามเยอะใช่ไหม
เดี๋ยวหมอหนุ่มมันมีจระเข้หรือเปล่านะ
อายา
ทำไมมันลอยๆอยู่กลางน้ำสา
เริ่มเปิดประเด็น ผมเริ่ม
ทำไมมันมีเหมือนอะไรลอยอยู่ในน้ำ
ไปดูดิ
อ๋อ ไม้เหรอ ไข่ตะปาด โอ้
ไม่ใช่ มองอีกทีแล้วมันหายไปไหน
เออ มองอีกทีหายเนี่ย
หายไม่ได้
ตัวใครตัวมันนะฮะ อันนี้เห็ดหยังครับ เห็ดหยังครับ
เนี่ยพี่สอน ถ้าเราไปเดินเขาใหญ่ ถ้าเรา
เออ ให้ย่าหนิงเบิ่งดิ เห็ดหยังครับ
ดีนะที่นี่ไม่ใช่เขาใหญ่เนาะ
หากินได้อยู่ เพราะว่าหอยมันกิน เห็ดอันไหนที่มีหอยกิน มีไอ้บ้งคือกินน่ะ
อ๋อ
กินได้นะคะ
วิธีการดูนะ เห็ดตัวไหนถ้ามีร่องรอยของกิ้งกือ หรือว่าหอยกินนะครับ ก็น่าจะกินได้นะครับ แต่ถ้าอันไหนไม่มีร่องรอยการกินเนี่ย อย่า
พี่สอนไม่มีเครื่องมือจับว่าเราเดินกี่กิโลเนาะ
อ๋อ เนาะ ที่จริง ไม่ ที่จริงในมือถือเรามันจะมีโหมดหนึ่งหมอหนุ่ม
ใช่ไหม
มันจะมีโหมดหนึ่ง มันจะจับการเดินระยะก้าว
ใช่
การเต้นของหัวใจอะไรประมาณนี้ อ้าว
ได้เนอะ
มีคนมาเอาไม้ตรงนี้ด้วยนะ
อันนั้นนอนสบายเลย
โอ้โห นี่ฮะ
เขามาเลื่อย
มีคนมาเลื่อยไม้ตรงนี้ด้วยนะ สมัยก่อนนะฮะ
อันนั้นทำโต๊ะกินข้าวสบายนะ
มีไม้ล้มอยู่นะครับ มีคนมาเอาไม้ไปทำบ้านสมัยก่อนนะฮะ
สมัยยุคหินใช่ไหมครับ ยุคก่อนเนี่ย อะไรที่เกิดขึ้นได้สมัยก่อนเมื่อ 500 ปีเนาะ
มีคนดูพวกเราคงจะดูไม่ได้สักคน ไอ้พวกนี้ไม่ใช่มาอยู่ใกล้แล้วนี่
ครับ
เขาไปไกลกันแล้วเนี่ย หมุนทุกคนเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
ไม่มีใครที่จะไม่หมุน ดูช่องไหนก็หมุนหมด ดูช่องไหนไม่ได้ แสดงว่าพวกคนไปนี่คือไปหมดแล้ว
ไปทางนี้ขวา
ฮะ
ขวา
ทำไมมันไม่
ใครนำหน้าเรานะ
กินได้มั้งเนาะ ทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เปล่านกนะ
ทำไมไม่มีทุเรียนขึ้นมาเนาะ
เอาแล้วไม่เห็นนะ พี่ดอนล่ะ
แล้วมันใครเดินอ่ะ
พี่ดอนกับพี่อ๋อยังนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ
ลุงพูดเข้าไปพูดไม่อินหรอกผม
เอาเหรอ ไปข้างหน้าแล้วเหรอ นี่นะครับบรรยากาศ
ทำไมย่าหนิงเดินมาไม่เห็นต้นกล้วยนะ
ตะลุยป่านะครับ
ใช่ป่ากล้วย
อ๋อ
ตะลุงตุ้งแช่นะฮะตะลุงตุ้งแช่
อยู่แถวไอ้ แถวป่าของมันเองก็มีห่องของมัน
ภูเหล็กไฟเหรอ อืม
มีป่าของมันเอง
แล้วทำไมสมัยก่อนคนเดินมาไม่เอาอะไรมาโรยมั่งกล้วยเกยเนาะ
มันมาเลยมันก็ไม่ออก
มากินลำไยแล้วมาโปรยมั่งเนาะ โอ้มีแต่มันมีเยอะ
ไฟ แต่ไม่ใช่ฤดูของมันมันล้วงไปแล้ว
อ๋อเพราะว่าเราไม่รู้จักต้นผมไม่รู้จักต้น
โล
เรากลับมาที่เดิมหรือไง
น่าจะ
เราไปหาแมงแคงอ่ะโอ้สนุกได้ แมงแคงอ่ะอยู่หลังภูเขานู่น
เป็นคลองน้ำนะฮะ
ถึงว่า เดี๋ยวต้องมีรองเท้าใครกลับไปเปิดมั่งเลย
พี่มานาทะลุป่าฝ่าดงมาจากไหนฮะเนี่ย
รองเท้าพี่มานาไปแล้วครับเปิด
เอาแม่ง
หมวกก็ไปนะฮะ
ไปแล้วครับ เปิดแล้วครับระวังหนามเรื่องเดียวข้างใต้เนี่ยรองเท้าแกไปแล้ว
เอาพี่มานา รองเท้า
รองเท้าไปแล้ว
เชือกรองเท้าหลุด มัดใหม่พี่มัดใหม่
ไนกี้ต้องส่งมาให้มานาเลยเด้อ
อันนี้โฆษณาต้องเข้าแล้วนะฮะไนกี้นะฮะ
นี่ครับ ไนกี้ต้องส่งมาให้พี่มานาแล้วแกเดินแล้วครับ
ของอดิศรก็ไนกี้นะ
เดินรองเท้าเปิดแล้วครับ
ของอดิศรก็ไนกี้นะฮะ
มาใช้ของก๊อฟ เราไม่ใช่ของแท้
รองเท้าไนกี้ไนกี้ครับ
ตาเย็น อยู่ได้
โน่
ดูเขาเหมือน งูเห็นไหม
คล้ายสัตว์ประหลาด
เห็นไหมเขา
อันไหนฮะ
นี่ไง
เขา
เถา
เถา
วันเห็นไหม
โอ้ไม้กายสิทธิ์
เห็นไหม
ไปสิครับ
นั่น เก็บที่
โอ้โห
จับเลยขับเด่น
สวยนะสวยสวย
อาจจะเป็นขาซ้ายก็เป็นแล้ว
เถาวันเป็นฟันเฟือง
แล้วอันนี้ก็โอ้เป็นเกลียวเลย
อ๋อเป็นเกลียวนะ
โอ้เกี่ยวนะอันนี้ถ้าปีนขึ้นตึกสบายเลยเนาะ
มันเป็นเถาวัลย์ที่แปลกนะ
รับรองว่า
คงใช้เวลาหลายปี
ถ้ามีสัญญาณแล้วนี่
สัญญาณคลื่นอันนั้นมี
ของอะไรครับ
สมมติไอ AIS
AIS นะ
ยามีหมดเลย
โลไม่มีนะมีแค่ติด
ตอนนี้เราอยู่แบบนี้นะฮะ
สายรองเท้า
เลยไม่เอาเลย
ถึงจะมีดาวเทียมอยู่บนหัวเราก็ ถ้าเป็นป่าแบบนี้น่าจะ สัญญาณนะ การกระจายภาคพื้นดินน่าจะไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบของทหาร น่าจะ ยิงกับดาวเทียมน่าจะไปได้ทุกที่นะครับ สัญญาณมาแล้วนะฮะ สัญญาณมาแล้ว เดี๋ยวเราสักหน่อยเราจะขึ้นไลฟ์นะจ๊ะ เดี๋ยวทำคลิปนี้ให้จบก่อนนะฮะ
ไม่รู้
ไม่หมุนเหรอ
ของเก่ายังไม่ได้ตีเลย
มาเป็นช่วงหรือเปล่า พี่เสือ ระวังพี่
สายตาก็มองซ้ายมองขวาอะไรน่าสงสัยก็
ดีนะมีหมวก
ดูเด้อ
มันโดนหมวกดี
ตอนนี้สัญญาณกลับมามีอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่สัญญาณขาดหายไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
นิดเดียว
นี่คือบรรยากาศนะครับ ในการเดินป่านะครับ
เพราะว่าหมวกมันสูงกว่าหัว
วันนี้ก็จะหลาย EP หน่อยนะครับ เพราะว่าสัญญาณเน็ตไม่มี ก็วันนี้จะไปอัพรัวๆกันที่บ้านเลยนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ยังส่งกำลังใจรับชมติดตามภารกิจทีมยูทูบเบอร์ค้นหาคนหาย
ฮะ ไปไหน ออกขวา ขวาครับขวา โอเค
ไหนไปทางไหนพี่โจ้
พี่แอนอยู่ข้างหน้า ทางนู้นเหรอ <laughs> อ่ะ ขอบคุณทุกท่านนะฮะ ที่ให้กำลังใจพวกเรานะฮะ ทุกคลิปนะครับ ฝากชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ วันนี้นะฮะก็ภารกิจนะฮะ มาด้วยใจไปด้วยกันนะฮะ ทีมยูทูบเบอร์สายลุงพลนะฮะ ขอให้เจอคุณตายินเร็วๆนะจ๊ะ ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าจ้า